สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมอต้าอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่หมอเนี่ยก็มาทำนายความรักนะคะ ให้กับชาวราศีธนูนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกาถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ วันที่ของแม่หมอเนี่ยจะไม่เหมือนกับอาจารย์ท่านอื่นนะคะ ก็คือดูช่องไหนให้ยึดตามอาจารย์ท่านนั้นนะคะ วันนี้เนี่ยก็แม่หมอหลักๆเลยเนี่ยก็นะคะก็จะมาทำนายไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ Oracle ท่านใดที่มาใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่หมอด้วยนะ แม่หมอนะคะ ก็คือจะเน้นในเรื่องของความรักโดยเฉพาะเลยนะคะ แม่หมอมีเพจ Facebook ด้วยนะ เพจชื่อเพจว่า Vida Tarot ในนายชื่อเดียวกับชื่อช่องเลย แล้วก็ รับดูดวงเป็นการส่วนตัวด้วยนะคะ ค่าครูเริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะจ๊ะ โทรคุยกันเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันดีกว่าดีกว่าค่ะ ความรักของชาวธนูประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ ได้ไพ่ คิงถือดาบนะคะ คิงถือดาบหมายถึงว่ามีบางอย่างนะคะ ให้คุณต้องตัดสินใจ แล้วก็แต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะยังไม่อยากที่จะตัดสินใจ เพราะคุณก็มีเหตุผลของคุณนะคะว่า คุณกลัวว่าถ้าคุณตัดสินใจแล้ว คุณอาจจะตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างที่มันแบบ มันผิดพลาดอ่ะ คือมีเรื่องให้คิดอ่ะ ให้ว่าจะเอายังไงดี แต่ว่ายังไม่กล้าตัดสินใจ เพราะว่ากลัวจะตัดสินใจพลาดเนาะ หรือบางท่านนะคะ ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึง เดือนนี้เนี่ยอารมณ์นะคะ อาจจะหุนหันพลันแล่นนะคะ อาจจะแบบ กระทบกระทั่งกับคนรักได้นะคะ เพราะคิงดาบเป็นคนค่อนข้างที่จะเย็นชาแล้วก็นิ่งนะคะ ความหวานในคิงดาบเนี่ยไม่มีนะคะ อืม ก็ให้ระวังตรงนี้นิดนึงนะคะ สิ่งที่มีอิทธิพลกับตัวคุณได้ไพ่สี่เหรียญค่ะ สี่เหรียญก็คือความคิดค่ะ เดือนนี้อาจจะคิดเยอะ คิดมาก เอายังไงดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจอะไร ง่ายๆนะคะ เชื่อในความคิดของตัวเองเป็นหลัก คุณอาจจะมีความคิดบางสิ่งบางอย่างนะ ที่คุณแบบไม่อยากจะเปลี่ยนแปลง ไม่อยากที่จะ โยกย้ายอะไรก็ตามแต่มันให้ดูไพ่สี่เหรียญเป็นคนที่แบบนั่งนิ่งนะคะ ไม่ยอมที่จะไปไหน มันอาจจะหมายถึงในเรื่องของความคิด คือคุณยังคิดที่จะคุณอยากจะอยู่ตรงเนี้ย คุณยังยังไม่อยากที่จะทำอะไรให้มันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกในหนึ่งในเรื่องของความรักก็อาจจะหมายถึงการยึดติด การหึงหวง การ การไม่ยอมปล่อยวางก็ได้นะคะ อดีตที่ผ่านมาชาวธนูได้ไพ่ Wheel of Fortune ความรักของคุณมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงด้วยแต่นี้คือไพ่ในอดีตนะ แล้วก็ความรักอาจจะยังไม่นิ่ง อันนี้คือในอดีต ตำแหน่งคนรักได้ The Hangman เขาเองเนี่ยเขาติดพันธะภาระอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็ ติดในเรื่องของความคิดพันธะอะไรของเขาก็ตามแต่ในอดีตมันขึ้นว่าเขาติดตรงนี้ค่ะ อืม มีบางอย่างที่เขาติดอะในเรื่องของความสัมพันธ์นะ เออ แล้วก็อุปสรรคและปัญหานะคะ ได้ไพ่แปดดาบ แล้วก็แปดไม้เท้านะคะ แปดดาบเนี่ยก็ความรู้สึกเหมือนว่าอึดอัด เอายังไงดี ถูกบล็อก ถูกปิดกั้นนะคะ บางท่านก็อาจจะโดนบล็อกนะคะ การติดต่อสื่อสาร ติดอุปสรรคปัญหา การพัฒนา move forward ติดอุปสรรคปัญหา เพราะแปดไม้เท้าคือการไปข้างหน้า มันติด มัน มันอึดอัดนะคะ มันไม่รู้จะทำยังไง อาจจะคุณกับเขา อาจจะหมายถึงการเดินทางก็ได้ การมาพบมาปะมาเจอกันช่วงนี้โควิดนะคะ ไปไหนเดินทางอะไรก็กลัวโรคนะคะ หรือต่างประเทศบางคนอยู่ไกลกัน การเดินทางติดอุปสรรคปัญหานะคะ แม้แต่การสื่อสารก็ติดอุปสรรคปัญหาค่ะ อืม นะคะ แล้วก็มันก็ไม่ได้ติดอะไรมาก แต่ว่าบางทีคุณเองหรือคนรักคุณเนี่ย คิดเยอะคิดมาก คิดเยอะคิดมากจังเลยในความสัมพันธ์เนี่ย มันก็จะทำให้แบบ มันไปข้างหน้าไม่ได้อะ เออ มันจะเป็นอย่างนั้น ทีนี้ความรู้สึกในคิดได้ไพ่สองไม้เท้าแล้วก็คิงไม้เท้านะคะ คุณอาจจะโฟกัสเรื่องการงานเป็นพิเศษคิงไม้เท้านะ แล้วก็อาจจะหมายถึงก็แม้ว่าดูภายนอกดูแบบไม่พัฒนาความสัมพันธ์แต่ในใจอ่ะ คือคุณอยากไปหา อยากพบปะ อยากเจอนะคะ หรืออยากแม้แต่วางแผนอนาคตเนี่ย ก็คิดนะ อาจจะดูเหมือนไม่คิดนะคะ ก็คิดค่ะ คิดนะ เออ ไม่ใช่ไม่คิดนะ ทีนี้นะคะ เด็กถือไม้เท้า ปัจจุบันได้เด็กถือไม้เท้า ความสัมพันธ์เนี่ย บางท่านอาจจะแบบ เออ คนรักหันหลังให้ คนรักอาจจะเป็นคนที่นิสัยเหมือนเด็กอายุน้อยกว่า หรือคนที่มีความรับผิดชอบอะไรต่างๆของเขาที่มันแบบมันเกินตัวของเขาอะ ทีเนี้ยมันคือว่าเขาหันหลังให้คุณนะคะ ตัวเขาสองดาบลังเลขึ้นมา ลังเลการเริ่มต้นใหม่กับชีวิตใหม่ของเขา แต่เขาขึ้นว่าเขาหันหลังให้คุณน่ะ หรือเขาอาจจะไม่ได้มีคนอื่นนะ อาจจะเพราะว่าหนึ่งภาระหน้าที่การอยู่ห่างไกลกัน ก็เลยทำให้แบบหันหน้ามาหากันไม่ได้ ช่วงนี้อาจจะแบบมีการอารมณ์แบบ หันหลังให้กันอะไรอย่างนี้นิดนึงค่ะนะ อ่า ทีนี้อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ ได้ไพ่ห้าห้าเหรียญ แม่หมอมีความรู้สึกว่าบางท่านเนี่ย ที่ยังคบกับคนรักอยู่เนี่ยอาจจะงอนงอนกัน แต่ว่าเดี๋ยวคนรักก็กลับมางอนะ ถ้าไม่กลับมางอแม่หมอจะบอกว่าจะมีคนเข้ามาเป็นคนใหม่ เป็นคนพูดจาดี ลักษณะนะ พูดจาดี อัธยาศัยดี ดูเหมือนเจ้าชู้อะเป็นคนดูแบบ friendly อะจะเข้ามาจะเข้ามาเริ่มต้นใหม่แต่ว่าตัวคุณรู้สึกแบบ เขาคงไม่มาจริงจังกับเราหรอกเขาคงแบบแค่จีบเราเล่นๆ เออแต่เขาบอกว่าเขาคนเนี้ยที่จะเข้ามาในอนาคตเนี่ยเขารู้สึกดีกับคุณจริงๆนะหรือหรือแม้แต่คนปัจจุบันก็ได้อาจจะมีปัญหาอะไรกันแต่เดี๋ยวเขาก็กลับมาง้อนะคะแต่อารมณ์ของคุณคือรู้สึกว่า เหงาอะไม่อยากอยู่ตรงจุดนี้เลยอะเหงาจัง คุณจะรู้สึกอย่างนั้นหรือรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้แล้วฉันรู้สึกไม่ดีเลยฉันไม่อยากอยู่แล้วแต่ว่าเขาอะจะเข้ามาง้อคุณและบางท่านโดนตื้ออย่างหนักเลยนะคะได้ไพ่ ไพ่สรุปเนี่ยมีไพ่ The Magician ไพ่ตื้อไพ่คนแบบเข้ามาเอาใจ ตรงเนี้ยเข้ามานะ เออแต่ว่าลักษณะของคุณเนี่ยดูแล้วคุณยังไม่เปิดใจยังกลัวคือแบบอาจจะไม่กลัวก็ได้อาจจะแบบรู้สึกว่า ให้ใจใครไปแล้วแล้วฉันฉันไม่อยากจะผิดหวังอะเอออาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะ ทีนี้มาดูไพ่สรุปนะคะสิบดาบสามถ้วย Justice แล้วก็ The Magician สิบดาบเนี่ยในอดีตหรือแม้แต่ปัจจุบันนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเจ็บกับความรักมาเยอะแล้วคุณเหนื่อยกับความรักมาเยอะแล้วแล้วก็ฉันไม่อยากจะโดนใครหักหลังทรยศหักหลังนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะ ถ้าสุขภาพเนี่ย ก็ให้ดูแลเรื่องสุขภาพนิดหนึ่งเพราะว่าคุณอาจจะมีอาการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวไหล่นะคะไมเกรนไหล่ติดอะไรพวกนี้ค่ะนะสุขภาพตามเนื้อตามตัวพวกนี้อาจจะแบบเออโผล่ขึ้นมาได้นะคะดูแลสุขภาพด้วยนะ สามถ้วยมีเกณฑ์นะคะสังสรรค์งานเลี้ยงการได้ไปสังสรรค์การพบปะผู้คนนะคะมีโอกาสที่จะที่จะแบบได้ไปเจอสังสรรค์คนอะไรพวกนี้หรืออาจจะเจอคนรักจากงานเลี้ยงงานสังสรรค์ก็ได้นะคะ Justice อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีตุลหรืออ่ะคงจะต้องตัดสินใจละเอายังไงดีนะคะก็ตัดสินใจตามเหตุตามผลบางทีความรักมันไม่มีเหตุผลนะมันเป็นเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกแต่ Justice เนี่ยมันคือการตัดสินใจโดยใช้เหตุและผล ก็ ก็แล้วแต่ท่านนะคะท่านจะตัดสินใจยังไงแต่ว่า Justice คือคุณคุณรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าไหนไม่ดีอ่ะฉัน no อ่ะ no อ่ะอย่า อย่าอย่านะคะอย่านะคะนะคะคือทำอะไรไม่ดีก็คือก็อาจจะเป็นเรื่องของการ ตัดสินบางสิ่งบางอย่างโดยที่แบบไม่แคร์ความรู้สึกใครคนหนึ่งก็ให้ระวังตัวนี้นิดนึง The Magician จะมีคนเข้ามาจ้ะอย่างที่แม่หมอบอกอาจจะเป็น มีคนเข้ามาจีบเข้ามาตื้อเข้ามาแบบ take care มากเลยแปลกจังอะไรอย่างเงี้ยนะแม่หมอก็มีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ ทีนี้เนี่ย มาดูไพ่ Oracle กัน Oracle ใบแรกนะคะ You deserve love คุณคู่ควรกับความรัก มีใครคบคุณแบบลับๆหรือเปล่า มีใครให้สถานะคุณแบบไม่เปิดเผยหรือเปล่าหรือแม้แต่คุณเองคุณให้สถานะใครแบบนี้หรือเปล่า ได้ทั้ง The Moon The High Priestess The High Priestess นะคะคือคุณก็กังวลในเรื่องของความรักสถานะความสัมพันธ์ที่แบบเออมันเป็นแบบเนี้ย แต่ไพ่เอาเราก็บอกว่าคุณเป็นคนที่คู่ควรกับความรักนะ คุณเป็นคนที่น่ารักนะ you are lovable นะคะ คือคุณเป็นคนที่น่ารักอะและคุณเป็นคนที่แบบสมควรและคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดีมากๆ บางทีคุณอาจจะแบบคิดว่าเฮ้ยฉันคงไม่เจอความรักดีๆหรอกอะไรเงี้ย แม่หมอเชื่อในเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดนะ แม่หมอเชื่อว่าการที่เราคิดว่าสักวันหนึ่งฉันจะได้เจอคนที่ดี ฉันจะเจอคนที่รักฉัน แม่หมอเชื่อว่าฉันจะต้องได้เจอ นะคะเคยฟังโค้ชท่านหนึ่งพูดว่าอย่างน้อยๆลองคิดเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดที่จอดรถค่ะ แม่หมอก็แบบเมื่อก่อนก็ไม่เคยคิดเนาะพอมาตอนนี้เฮ้ยไหนเราลองคิดซิว่าถ้าฉันไปห้างฉันจะได้ที่จอดรถ ใกล้ทางเข้าที่จอดรถตรงไหนก็ก็จอดก็จอดได้แต่ฉันจะต้องเจอที่จอดรถใกล้ทางเข้าเท่านั้นเฮ้ยไปแล้วแบบไม่เจอไม่เจอแบบเฮ้ยมันเจอจริงๆอะ แล้วก็แบบ มัน ก็ลองดูค่ะก็ขอให้คุณนะคะคิดเลยว่าวันหนึ่งฉันจะได้เจอคนที่รักฉันคนที่ซื่อสัตย์คนที่เข้ามาแล้วทำให้ฉันไม่เหนื่อยคนที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นขอให้คุณคิดแบบนี้แม่หมอก็คิดแบบนี้สักวันต้องเจอค่ะนะขอให้สมหวังด้วยอะ ไปต่อไปค่ะ passion แรงปรารถนาเดือนนี้อาจจะไม่ค่อยมีแรงปรารถนาในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะคนรักก็งอนนะระวังจะมีปากเสียงกันมี Tower เนี่ยให้ระวังเรื่องของการมีปากเสียงกันการมีปัญหาการปุบปับฉับพลันเขาน้อยใจคุณนะเขาก็งอนไม่ใช่เขาไม่รักเขาบอกว่ารักแต่ว่ามันอยู่แล้วมันไม่โอเคก็ลองหันหลังลองแยกกันดูไพ่บอกว่า ให้ลองหันหน้านิดนึงนะคะ passion คือแรงปรารถนาความรู้สึกที่ดีต่อมีที่แบบมีต่อกันเนี่ยมัน มันมันลดน้อยลงอ่ะอืมนะคะก็ ถ้ารักใครก็ อย่าทำให้มันแย่เลยบางทีทะเลาะกันไปไม่ได้ทำอะไรดีขึ้นหรอกเนาะอย่าทะเลาะกันข้ามคืนอย่าทะเลาะกันข้ามวันนะคะ หลัวเรานะต้องรักษาไว้ชะนีเยอะค่ะแม่หมอบอกเลยเด็กเกิดใหม่สวยๆนะคะดังนั้นเนี่ย ก็ทำตัวน่ารักน่ารักไว้เนาะไม่ดราม่าดีกว่าค่ะนะ ต่อไป wedding เกี่ยวข้องการแต่งงานจ้า อ่า ถ้าคุณไม่ได้แต่งอ่ะจะมีใครรอบตัวคุณแต่งอ่ะแต่มันเป็นข่าวดีอ่ะอืมบางท่านก็อาจจะได้แต่งบางท่านก็อาจจะได้ไปงานแต่งเพื่อน นะคะคือเกี่ยวข้องกับงานแต่งลองดูนะคะว่ามีใครจะไปงานแต่งอะไรใครไหมหรือมีคราวคราวกับการแต่งงานหรือแม้แต่ตัวคนรักอาจจะอยากแต่งตัวคุณอาจจะอยากแต่งเกี่ยวข้องการแต่งงานโผล่ขึ้นมานะ ในใจได้ราชินีถือเหรียญเป็นคนยึดติดนะคะธนูเปิดใจให้คนยากรักคนยากแต่รักแล้วก็รักเลยนะคะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงยังตามหาคนที่ใช่อยู่นะอันนี้แม่หมอก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มารับชมแม่หมอเนาะก็มา say goodbye กันนิดนึงนะคะมาจบคลิปกันนิดนึง ก็วันนี้แม่หมอก็ขอบคุณนะแล้วก็ขอให้ชาวธนูมีความสุขนะคะสมหวังขอให้พบเจอกับสิ่งดีๆนะ วันนี้ท่านใดนะคะชอบแม่หมออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องแม่หมอแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะวันนี้แม่หมอก็ลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย